KRUSAIFA ครับ ถ้าเตี้ยแล้วเป็นกรรมพันธุ์จากพ่อและแม่จะสูงได้ไหมครับ แน่นอนครับว่าในเรื่องของกรรมพันธุ์เนี่ยมีผลต่อความสูงอย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เรานั้นเป็นคนที่เตี้ยมากๆ ก็อาจจะส่งผลให้เรานั้นเตี้ยได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนั้นเราสามารถที่จะฝึกพัฒนาตัวเราเองให้สูงขึ้นได้ เพราะว่าในปัจจุบันนั้นมีปัจจัยอื่นๆที่เราสามารถนำมาฝึกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องของอาหารนะ ถ้าเรามีความรู้ในเรื่องของอาหารหรือว่าโภชนาการนะครับ แล้วเราก็นำมาปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารให้ครบห้าหมู่ การทานอาหารให้หลากหลาย เน้นไปที่อาหารที่มีโปรตีนที่ดีนะครับ ก็จะช่วยส่งเสริมให้เรานั้นมีความสูงที่สูงขึ้นได้นะครับ แล้วก็อาจจะเสริมไปด้วยการดื่มนม เพราะว่าในนมก็มีโปรตีน และก็มีแคลเซียมที่ดีต่อกระดูกของเรานะครับ อย่างที่สองก็คือในเรื่องของการเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายนะครับ ถ้าใครเป็นนักกีฬาอยู่แล้วเนี่ยเยี่ยมแน่นอนเลย โดยเฉพาะกีฬาที่มีการเคลื่อนไหวมากๆ มีความหนักพอสมควร ฟุตบอลวอลเลย์ว่ายน้ำนะยิมนาสติก โอ้โห ได้เยอะเลย หรือว่าถ้าเป็นการออกกำลังกายก็แนะนำว่าเป็นการออกกำลังกายที่มีการยืดเหยียดร่างกาย การโหน การดึงข้อนะครับ เอ่อ หรือว่าการเคลื่อนไหวที่มีการกระโดดกระแทกนะ ก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความสูงของเราได้นะครับ และ ย้ำอีกอย่างนึงก็คือ ถ้าเราออกกำลังกายแล้ว เราไม่ทานอาหารที่มีประโยชน์ก็ไม่ได้นะ เราออกกำลังกายแล้วเราก็ต้องกลับไปดูข้อหนึ่งก็คือทานอาหารให้ครบห้าหมู่หลากหลาย และก็เน้นไปที่โปรตีนนะครับ อย่างที่สามก็คือการพักผ่อนหรือการนอนนะครับ เราจะต้องนอนให้มีคุณภาพ อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเป็นปัญหาหลักเลย หลังจากมีสมาร์ทโฟน มี Netflix มีโอ้โหอะไรต่างๆมากมายที่ทำให้น้องๆหนูๆเนี่ยนอนดึกเนี่ย เราจึงต้องรีบปรับเลยนะครับ ปรับตัวเองให้นอนเร็ว ถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องรีบตื่นไปโรงเรียนในตอนเช้า KRUSAIFA จะย้ำว่านอนให้เร็ว เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยู่ในวัยเรียนและต้องรีบตื่นไปเรียนดังนั้นนอนให้เร็วนะ เพื่อให้เรานั้นมีเวลานอนได้อย่างมีคุณภาพ ถ้าเรานอนมีคุณภาพร่างกายก็จะหลั่งโกรทฮอร์โมนที่เป็นตัวช่วยในการเสริมสร้างการเจริญเติบโตให้กับทุกๆคนนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ บางครั้งเนี่ยพ่อแม่เราอาจจะไม่ได้มีกรรมพันธุ์ที่ตัวเล็กตั้งแต่แรกนะ แต่ว่าตอนสมัยที่ท่านเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กเนี่ยท่านอาจจะได้รับการส่งเสริมในเรื่องของอาหารหรือการออกกำลังกายเนี่ยไม่เพียงพอจึงทำให้ท่านนั้นไม่สูง แล้วเราก็มองว่าน่าจะเป็นกรรมพันธุ์แล้วเราก็จะตัวเล็กไปด้วยนั่นเอง แต่จริงอยากให้ทุกคนนั้นโฟกัสไปที่การฝึกพัฒนาตัวเองนะครับ คิดว่าทุกคนสามารถสูงได้เช่นเดียวกันครับ